สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับสปอยมังงะเรื่อง The Hunter ครับผม วันนี้เป็นตอนที่ 83 นะครับ เปิดเรื่องมานะครับ ตอนพระเอกเดินทางออกมาแล้ว ไอ้น้อยกู้ก็ยิ้มตลอดทางเลยครับ ไม่รู้มันยิ้มอะไรของมัน ทางแม่ไม้ดำก็เลยถามมันเป็นอะไรอ่ะ พระเอกก็เลยตอบว่าใครจะไปรู้ มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่รู้ว่าเราจะไปสตาร์ซิตี้แล้ว นายน้อยกู้ก็เลยบอกว่าลูกพี่สตาร์ซิตี้อ่ะมันเป็นถิ่นฉันเอง ฉันใหญ่ที่ขนาดว่าใครจะเดินผ่านฉันยังต้องกั้นหายใจเลย แม่ไม้ดำก็แซวนะครับ ไม่ใช่นายตัวเหม็นหรอกแล้วเขาถึงกั้นหายใจอ่ะ พระเอกก็เลิกสนใจสองคนนี้นะครับ แล้วก็หันมาถามกับชิงหยวนว่า ระยะเชื่อมต่อของเธอกับนกฟีนิกซ์ของเธอใกล้ถึงขีดจำกัดหรือยัง ชิงหยวนก็งงนะครับว่าทำไมพระเอกรู้ด้วยว่าเธอมีสัตว์วิญญาณ แต่เธอก็ตอบไปนะครับว่าอีกประมาณ1ไมล์ก็ถึงขีดจำกัดแล้ว พระเอกบอกว่า เรามาไกลพอแล้วงั้นเราเริ่มแผนเลยดีกว่า ชิงหยวนก็บอกว่าโอเค หลังจากชิงหยวนตอบโอเคเท่านั้นแหละ ก็ได้มีเสียงระเบิดเถิดเทิงดังขึ้นนะครับตูม ตูมตูมตูมนะครับทุกคนก็ตกใจกันเป็นอย่างมากเจ้าอ้วนก็ถามนั่นอะไรอ่ะ พระเอกก็ตอบอย่างชิวๆนะครับนั่นมันระเบิด เจ้าอ้วนก็ตกใจนะครับซึ่งไม่รู้ว่าตกใจว่ามันเป็นระเบิดหรือว่าพระเอกมันทำหน้านิ่งขนาดนี้เมื่อกี้ฉันบอกให้เธอติดต่อกับสัตว์วิญญาณของเธอ ให้จุดระเบิดนะ ทางด้านเมืองลั่วเหอนะครับจักรพรรดิอินทรีกับเดอะแก๊งก็ได้แต่ยืนอึ้งอยู่นะครับผม ตอนนี้เมืองลั่วเหอน่าจะถูกทำลายแล้ว ถ้าโชคดี เมืองศิลาวิญญาณก็น่าจะถูกทำลายไปด้วยพระเอกบอก ในระหว่างที่จักรพรรดิอินทรียืนสั่นด้วยความโกรธอยู่นั้น ลูกน้องก็เข้ามารายงานนะครับแต่จักรพรรดิอินทรีก็ชิงถามก่อนเลย เมืองศิลาวิญญาณอยู่ไหนตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นกับเมืองศิลาวิญญาณลูกน้องก็ตอบนะครับเรียบร้อยครับ ถ้าไม่โดนระเบิดก็โดนเผาหมดแล้วครับผม จักรพรรดิอินทรีเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็โกรธนะครับโกรธจัดมากจนตะโกนออกไปไอ้เจ้าแมลง นี่เจ้ากล้าเล่นลูกไม้กับข้า อย่าให้ข้าเจอเจ้าอีก ถ้าข้าเจอข้าจะบี้เจ้าให้เละเหมือนแมลงเลย ตัดมาทางด้านพระเอกนะครับผม ทางด้านพระเอกก็ขับรถตัดหุบเขามานะครับ หลังจากที่ได้ยินพระเอกพูดทั้งหมดนะครับนายน้อยกู้ก็พูดขึ้นมาว่าลูกพี่ ต่อให้เราไปถึง3เมืองใหญ่อะแล้วจักรพรรดิอสูรมันจะปล่อยเราไปไหมเนี่ย พระเอกก็เลยบอกว่า ถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยไอ้เจ้าแก่นั่นมันก็คงพัฒนาระดับไปถึงระดับจักรพรรดิไม่ก็กึ่งจักรพรรดิหลังจากได้เมืองศิลาวิญญาณไปแล้ว เราไม่มีทางเลือกหรอกเราต้องทำลายเมืองศิลาวิญญาณเพื่อหยุดไม่ให้เจ้าแก่นั้นมันแข็งแกร่งขึ้น แล้วอีกอย่างในเมืองสตาร์ซิตี้ก็มีคนเก่งๆตั้งมากมาย แล้วระดับนายน้อยกู้ที่ใหญ่คับเมืองอย่างเจ้าจะกลัวอะไรกับราชาอินทรี แม่ไม้ดำก็บอกขึ้นมานะครับว่า อีกตั้งไกลกว่าจะถึงเมืองสตาร์ซิตี้เราจะไม่โดนจับก่อนหรือไง พระเอกก็บอกไม่ต้องห่วงข้ามีแผน แล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับ The Hunter ตอนที่ 83 เจอกันตอนหน้าครับขอบคุณครับผม